เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมคนที่ถนัดข้างขวาถึงมีมากกว่าคนที่ถนัดทางด้านซ้าย คำตอบก็คือสมองเรานั่นแหละที่เป็นตัวดำเนินการนั่นเอง สมองเรามีสองซีก ซีกซ้ายควบคุมมือขวา เราเลยถนัดขวาเป็นหลัก ตอนยังเป็นทารกในครรภ์สมองซีกซ้ายโตเร็วกว่าซีกขวา เราเลยใช้มือขวาเก่งกว่า แต่ว่าคนถนัดซ้ายล่ะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเขามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากกว่าตั้งแต่ในครรภ์ ฮอร์โมนนี้ทำให้สมองซีกซ้ายโตช้าลง สมองขวาเลยเด่นขึ้น ทำให้ถนัดซ้ายไง และรู้อีกไหมว่าคนถนัดซ้ายมีแนวโน้มจะเก่งทางด้านศิลปะ ดนตรี หรือว่ากีฬานะ เพราะสมองซีกขวาทำงานเด่น แต่ก็ต้องปรับตัวเยอะ และโลกเราส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้คนถนัดขวาใช้งานง่ายกว่า เช่น กรรไกร เมาส์คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่โต๊ะเรียนต่างๆ แล้วเพื่อนๆล่ะ ถนัดซ้าย หรือว่าถนัดขวา แล้วเคยเจอปัญหาหรือข้อได้เปรียบอะไรไหม คอมเมนต์บอกจี้ด้วยนะ จี้รู้ จี้เล่า